งัวแม่นี่เอาเนี่ยพี่น้องเบิงเบิงนมนะครับนมมันที่ไข่ มันขัดนมนมมันห้าวครับ จะว่าไหลจะว่าย่อยนะครับ ห้องหาลูกเบิดขึ้นครับเพราะว่าเอาลูกออกเมื่อคืนนี่ครับเอาลูกออกแยกลูกออกนะครับ แยกลูกออก นะครับต้องการให้แม่เขาอ้วนครับ นะครับ น้ำนมยังย่อยอยู่ครับ ว้าไหลออกนะ น้ำนมไหลครับ คือ แยกลูกเขาออกนะครับต้องการให้แม่เขาอ้วนแล้วก็ ลูกก็ อายุหลายแล้วครับ ห้าเดือนแล้วนะครับ นี่ ห้องหาลูกเบิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งลูกนะครับนี่ แยกออกจากแม่เสียงแม่ก็ห้องอยู่ แม่กำลังนมขัดนมไข่นมห้าวแล้วครับ นี่แยกลูกออก ห้าเดือนแล้วครับ ห้าเดือนก็ได้แยกออกนะครับ